สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลวันนี้นะคะจะเป็นสีแดงสีดำและก็น้ำตาลอ่อนที่จะเสริมในเรื่องของการงานโดยเฉพาะท่านใดก็แล้วแต่นะคะที่มีการติดต่อประสานงานกับคนรอบข้างสำหรับสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองค่ะเสริมในเรื่องของการเงินเสริมในเรื่องของโชคลาภสำหรับอัญมณีหรือเครื่องประดับนะคะที่เราจะเป็นเครื่องประดับนำโชควันนี้จะเป็นพลอยสีแดงอเมทิสต์แล้วก็นิลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะเป็นปู่ฤาษีนะคะพระแก้วมรกตแล้วก็หลวงพ่อโสธรที่ทุกท่านสามารถที่จะขอพรนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลได้แล้วใครก็ตามนะคะที่เกิดในเดือนพฤษภาคมในรอบสัปดาห์นี้ถ้าเราจะทำบุญวันเกิดนะเน้นเรื่องของการบริจาคค่าน้ำค่าไฟการชำระหนี้สงฆ์อันนี้นะคะจะเป็นอานิสงส์ให้เราพบแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วก็มีโอกาสทองเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นกันสำหรับอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีหรือจะนำมาถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอให้มีส่วนผสมของเมล็ดถั่วเมล็ดงาค่ะเพราะเชื่อว่าจะนำโชคแล้วก็จะทำให้การเงินการงานเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทันใจมาถึงช่วงของเมื่อวานค่ะตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดสามสาม แล้วก็ สองเก้า รอบนี้นะคะตัวเน้นเลขเก้าเข้ามาในหลักหน่วยล่างชุดวินค่ะมีทั้งเลขสองและเก้านะคะอันนี้ซึ่งออกสองตัวล่างสำหรับในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะเลขที่ออกคือ หกแปดห้า แล้วก็ แปดแปด รอบนี้ตัวเน้นเลขหกเข้ามาในหลักร้อยบนนะคะแต่ว่าตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลขแปดเนี่ยเข้ามาในหลักสิบบนแล้วก็ออกเบิ้ลล่างด้วยเช่นกันนะคะชุดวินค่ะมีทั้งเลขหกเลขแปดเลขห้านะคะซึ่งออกทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนและในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เจ็ดห้า รอบนี้ค่ะตัวเลขนะคะตัวเน้นที่เน้นไว้คือเลขหนึ่งค่ะเข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วในชุดวินนะคะมีครบของเอ่อชุดสามตัวบนเลยก็คือมีทั้งเลขหกเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะคะชุดนี้เรียกว่าถ้าเกิดใครเล่นในเรื่องของเอ่อชุดวินก็รับทรัพย์รับโชคกันไปมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่วางไว้ให้ในชุดวินนะคะก็จะมีเลขห้าเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองเลขแปดเลขสามเน้นไว้ที่เลขห้ากับเลขหนึ่งสำหรับชุดจับคู่ค่ะ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าเก้า ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง สำหรับในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขหกเลขสามเลขสี่แล้วจะเน้นไว้ที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งสำหรับชุดจับคู่นะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็ แปดหนึ่ง แล้วในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขแปดเลขเก้าเลขสามเลขหกเลขศูนย์เลขสองเน้นนะคะไว้ที่เลขแปดกับเลขเก้าสำหรับชุดจับคู่ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แล้วก็เจ็ด เก้านะคะอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม อย่าลืมนะคะรับทรัพย์รับโชคกันหรือใครก็ตามที่ช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีกระแสของการเงินเข้ามาสะพัดคล่องมืออย่าลืมนะแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับการทำบุญทำทานเพื่อเสริมโชคลาภเพื่อต่อโชคต่อลาภ ท้ายรายการค่ะอาจารย์รักขอให้ทุกๆท่านนะคะโชคดีขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทางซีมีดัตมีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ